วัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธนะครับวันนี้มาถึงตอนที่หกร้อยเจ็ดนะครับดูย้อนหลังนะครับเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธจะปรึกษาหรือว่าจ้างหรือจะให้คำปรึกษาก็จะมีลิงก์หมายเลขโทรศัพท์ช่องทางติดต่อใน YouTube นะครับ ในตอนที่หกร้อยเจ็ดเนี่ยเป็นปัญหาของที่ดินตาบอดที่ดินตาบอดก็คือที่ดินที่ไม่มีทางออกสู่ถนนสาธารณะนะครับเมื่อดูตามเอกสารราชการคือโฉนดที่ดินไม่ได้ดูตามความเป็นจริงนะครับว่าแม้ที่ดินแปลงดังกล่าวจะมีทางออกในตามความเป็นจริงแต่ว่าเมื่อไปดูในโฉนดเอกสารราชการเนี่ยเป็นที่ดินที่ไม่มีทางออกเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นที่ดินตาบอดนะครับ ถ้าเป็นกรณีที่ดินตาบอดเนี่ยจะขอเปิดทางจำเป็นในเรื่องที่ดินที่เป็นที่ของคนอื่นนะฮะ มีที่รั้วล้อมมีบ้านชายคากรณีเช่นนี้ถือว่าเป็นการเกินความจำเป็นหรือไม่นะครับในเบื้องต้นเนี่ยเราต้องดูก่อนนะครับว่าที่ดินตาบอดเนี่ย มาตรา หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้า ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยก็ได้บัญญัตินะครับว่าที่ดินแปลงใดมีที่ดินแปลงอื่นล้อมอยู่จนไม่มีทางออกไปถึงทางสาธารณะที่ดินแปลงนั้นมีสิทธิ์จะผ่านที่ดิน ซึ่งล้อมอยู่ไปสู่ทางสาธารณะได้นะครับส่วนวรรคสามเนี่ยบอกว่าที่และวิธีทำการทางผ่านนั้นต้องเลือกให้ พอควรแก่ความจำเป็นของผู้มีสิทธิ์จะผ่านกับทั้งให้คำนึงถึงที่ดินที่ล้อมอยู่ให้เสียหายน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ ถ้าจะเป็นผู้มีสิทธิ์จะผ่านจะสร้างถนน เป็นทางผ่านก็ได้นะครับเราเห็นแล้วนะครับว่ากฎหมายเนี่ยได้กำหนดหลักเกณฑ์อยู่สองข้อคือถ้าเป็นที่ดินที่ ถูกล้อมอยู่เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะออกข้อแรกนะครับข้อที่สองนะครับในวรรคสามเนี่ยก็บอกว่าการขอเปิดที่ดินเนี่ยจะต้องเปิดโดยเลือกนะครับให้พอควรแก่ความจำเป็นและคำนึงถึงที่ดินที่เขาถูกเปิดนะครับว่าให้เสียหายน้อยที่สุดนะครับ ทีนี้มันก็เลยมีปัญหา ในคดีเรื่องหนึ่งเนี่ย ตัว เจ้าของที่ดินตาบอดเนี่ยก็ไปฟ้องที่ดินข้างเคียงนะครับขอให้เปิดทาง จำเป็นในเรื่องทางเดินนะครับโดยอ้างว่าสมัยก่อนเนี่ยเคยเดินได้ปัจจุบันเนี่ยโดนปิดนะครับโดนปิดไปแล้วนะครับ แล้วก็ ข้อที่จริงเนี่ย มีบ้านของ เจ้าของที่ที่อยู่ที่ใกล้กับที่ดินตาบอดเนี่ย ติดกับทางเดินของเขานะครับทางเดินของที่ดินตาบอดนะครับ เจ้าของที่ดินตาบอดแต่จะฟ้องขอเปิดได้ไหมนะครับก็เป็นคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สี่หนึ่งเก้าเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับตัดสินไว้เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็วินิจฉัยนะครับว่า จำเลยนะครับซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินที่ติดกับที่ดินตาบอดเนี่ย มี สิ่งปลูกสร้างและชายคาบ้านตลอดจน วางสิ่งของต่างๆนะครับจนไม่มีสภาพเป็นทางกว่าสิบปีแล้วหมายความว่า ทางพิพาทเนี่ย เคยอาจจะเคยเป็นถนนนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยตัวจำเลยซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินข้างเคียงกับที่ดินตาบอดเนี่ย เขาเอา นะฮะสิ่งของมาวางบนทางพิพาทแล้วเขาปลูกสร้างบ้านหรือมีชายคาบ้านเต็มบนถนนหมดแล้วนะครับ ศาลฎีกาวินิจฉัยว่าไม่มีสภาพเป็นทางกว่าสิบปีแล้วไม่มีสภาพเป็นทางกว่าสิบปีแล้วหากเปิดทางพิพาท ย่อมทำให้จำเลยนะครับเดือดร้อนและเสียหายเป็นอย่างมากเพราะต้องรื้อรั้วและสิ่งปลูกสร้างต่างๆเป็นจำนวนมากทั้งทางพิพาทก็อยู่ใกล้ตัวบ้านมากนะครับทางพิพาทที่ขอเปิดทางจำเป็นนะอยู่กับ ตัวบ้านมากอยู่ติดกับใกล้กับตัวบ้านมาก ศาลฎีกาวินิจฉัยว่าย่อมกระทบถึงความเป็นอยู่ในการดำรงชีพนะครับ อันอาจทำให้รับอันตรายไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินได้นะครับต่างจากทางด้านทิศใต้ของที่ดิน พิพาทซึ่งไม่มีสิ่งปลูกสร้างใดๆการที่โจทก์ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินตาบอดเนี่ยฟ้องจำเลยที่ดินข้างเคียงว่าขอเปิดทางจำเป็นจึงไม่ใช่เป็นเรื่องที่ทำให้ที่ดินที่ล้อมอยู่เสียหายน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นได้หากแต่จะเป็นเรื่องที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่จำเลยซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินข้างเคียงที่ถูกฟ้องนะครับ เป็นกรณีที่ทำให้เจ้าของที่ดินที่ล้อมอยู่เสียหายมากเกินกว่าความจำเป็นนะครับโจทก์ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินตาบอดเนี่ยจึงไม่มีสิทธิ์ฟ้องขอให้จำเลยเปิดทางพิพาทเป็นทางจำเป็นเดินออกไปถูถนนสาธารณะได้นะครับ ก็เห็นแล้วครับนะฮะว่าถ้าเป็นที่ดินตาบอดคุณอาจจะมีสิทธิ์ฟ้องเขาก็จริงแต่คุณจะต้องเลือกในทางที่ก่อให้เกิดความเสียหายน้อยที่สุดด้วยในเมื่อข้อเท็จจริงเนี่ยปรากฏว่า ตัวเจ้าของที่ดินข้างเคียงของคุณเนี่ยเขามีทางถนนก็จริงแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาได้มีการวางสิ่งของเขาได้มีการสิ่งปลูกสร้างมากเกินไปคุณสามารถที่จะไปขอทางด้านทิศใต้ที่ไม่มีสิ่งปลูกสร้างเป็นที่รกร้างว่างเปล่าเพื่อเดินออกไปทางอื่นได้แต่คุณไม่ขอ ฟ้องมาคุณฟ้องมาอีกทางหนึ่งที่คุณคิดว่าคุณจะสะดวกอย่างเดียวแต่ก่อให้เกิดความเสียหายกับฝ่ายตรงข้ามนะครับเจ้าของที่ดินที่ล้อมคุณอยู่เนี่ยมากเกินความจำเป็นศาลฎีกาก็เลยไม่ขอให้เปิดทางทางนี้แล้วคำถามก็คือว่าโจทก์จะต้องทำอย่างไรโจทก์ก็ต้องไปฟ้องใหม่ขอเปิดทางด้านทิศใต้นั่นเองเป็นฟ้องเป็นคดีใหม่นั่นเองนะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอในตอนที่หกร้อยเจ็ดเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ